ครับ ผม นายสุรศักดิ์ทรัพย์เพิ่ม ผู้อำนวยการกลุ่มงานกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ ก่อนเริ่มเด็กๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่เล่นกีฬาหลายอย่างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ฟุตบอลเลยเป็นผู้รักษาประตูนะครับโดนยิงทีหนึ่งห้าประตูบ้างสี่ประตูบ้างนะครับด้วยใจรัก แล้วก็ตอนอยู่ประถม นะครับพอเข้ามัธยม ก็เข้ามา โรงเรียนประจำอำเภอก็มาเล่นวอลเลย์บอล เอ่อที่สุดของตัวเองแล้วเนี่ยคือว่าก็เคย เรียกตัวนะครับเรียกเข้าไปคัดในระดับเยาวชนระดับ ชุดเล็กชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็ ไปไม่ถึงนะครับไปไม่ถึงด้วยด้วยด้วยตัวผู้เล่นเยอะสมัยก่อนนะครับตัวผู้เล่นเยอะนะครับ เราก็แต่ว่าได้ ผมก็ประสบความสำเร็จในการได้แชมป์ถ้วยขอแชมป์ถ้วยกอ นะครับถ้วยขอในสังกัดของกสิกรไทย แล้วก็แชมป์ถ้วยกอในสังกัดธนาคารกรุงเทพกับเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรเนี่ยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับแพ้มสวสองปีติดในกีฬามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยนะครับก็สนุกนะครับ แล้วพอหลังจากจบไปแล้วนะครับก็ มาเป็น ครูนะครับมาเป็นครูแล้วก็เล่นวอลเลย์ไปด้วย เป็นผู้ช่วยโค้ชไปด้วยนะครับก็มาอยู่กับเนี่ยอาจารย์ประพลหลีศิลป์ นะครับก็โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ เก่งมากสมัยนั้นโอ้ย ทีมวอลเลย์บอลเนี่ยสุดยอดนะครับทีมชาติก็มานูยืนยงอภิชาติคงสวัสดิ์สมัยนั้นดังๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเขาเข้ามาเล่น นะครับ จนผม ได้เข้าไปทำงานที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับก็ไปช่วย ทำทีมเขาอยู่พักหนึ่งนะครับอยู่ที่นั่นอยู่หลายปี นะครับ แล้วก็เดินทางเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยศรีปทุม นะครับตอนนี้ก็ในเรื่องของวอลเลย์บอลเนี่ยก็ได้เข้ามา ดูแลทีมนะครับผมเป็นผู้จัดการทีมนักกีฬาไปแข่งขันระดับต่างประเทศมหาลัยกีฬาโลกนะครับมหาลัยโลกมหาลัยอาเซียนนะครับแชมเปี้ยนชิพนะครับมอเอเชียนะครับระดับมหาลัยนะครับรวมถึง กีฬาวอลเลย์บอลเจ็ดสีอ่าเนี่ยก็ดูแลนะครับได้แชมป์มาถึงสองครั้งนะครับวอลเลย์บอลเจ็ดสีนี่ดังมาก นะครับกองเชียร์ตึมเลยนะครับก็ทุกมหาวิทยาลัยก็คาดหวังอยู่นะครับอยากให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งของวอลเลย์บอลเจ็ดสีนะครับระดับมหาวิทยาลัย ตำแหน่งของผมเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬา และก็ผู้อำนวยการกลุ่มงานกิจการนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับที่บางเขนนี่แหละครับหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยของกลุ่มงานเนี่ยคือดูแลหมดเลยนะครับดูแลในเรื่องของกิจกรรมนักศึกษาสโมสรนักศึกษาศิลปะวัฒนธรรมกีฬานะครับการให้คำปรึกษา การดูแลนักศึกษาที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตเรื่องเครียดเรื่องไม่สบายใจเรื่องพวกนี้นะครับเรื่อง ผ่อนผันทหารเรื่องชมรมนะครับการออกค่ายของเด็กอะไรต่างๆเนี่ยครับเพื่อให้เด็กได้มีกิจกรรมทั้งหมดนะครับดูแลเป็นงานบริการสนับสนุนนะครับให้ เด็กๆเนี่ยเข้ามาเรียนแล้วเขามีความสุข นะครับสำหรับทุนกีฬาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรารับนักกีฬาทุนค่อนข้างเยอะนะครับหลายชนิดกีฬาเราก็เคยเป็นเจ้าในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยมาแล้วนะครับ ตั้งสองครั้งสามครั้งนะครับก็คือที่ ช็อตเด็ดที่สุดคือเป็นเจ้าภาพกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะครับครั้งที่สามสิบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศรีปทุมเกมนี่เราก็เป็นแชมป์เป็นเจ้าเหรียญทองนะครับ และหลังจากนั้นก็ นักกีฬาก็เริ่ม มีเยอะขึ้นสถาบันการศึกษา ก็มีเยอะขึ้นก็นักกีฬาก็กระจายกระจายกันไปนะครับไปเรียนตามสถาบันต่างๆนะครับก็ลดลดลงมานะครับเพื่อให้สโคปเล็กลงแต่ว่าคุณภาพยังคับแก้วอยู่นะครับ จริงแล้วเราต้องการนักกีฬาหนึ่งถามผมต้องเก่ง หนึ่งเก่งมีความสามารถรับผิดชอบนะครับแล้วก็สามารถที่จะมาต่อยอดอาชีพกีฬาของตัวเองได้ นะครับเพราะทางเราเนี่ยจะดูแลในเรื่องของสวัสดิการในเรื่องของการศึกษาอยู่แล้วนะครับทีนี้เขาก็มีหน้าที่ในเรื่องของการฝึกซ้อมในเรื่องของการแข่งขันควบคู่กับการเรียนไปนะครับ ชนิดกีฬาที่เราสนับสนุนหลักๆอยู่ในขณะนี้นะครับก็มีกอล์ฟ กอล์ฟนี่เราก็ได้แชมป์เกือบทุกรายการไม่ว่ากีฬามหาวิทยาลัยกีฬาอุดมศึกษารายการของช้าง นะครับหรือว่าเด็กนักกีฬาเราติดทีมชาติหรือว่าไปมหาลัยโลกมหาลัยอาเซียนกอล์ฟเราเด่นมากนะครับ กีฬาที่สอง ก็คือเป็นกีฬาของวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลเราก็ได้แชมป์กีฬามหาวิทยาลัยมาหลายครั้งทั้งทีมชายทีมหญิงนะครับ ตอนส่วนทีมหญิงเนี่ยตอนนี้เราก็มี นักกีฬาหลักๆก็คือโสรยาพรมล่าทีมชาตินะครับ มีกันนิกาทีประโชคเนี่ยเก็บตัวทีมชาติอยู่นะครับ แล้วก็มีชิตาพรกำลังมากนะครับมีน้องแอฟ มีเดียมีหลายคนนะครับที่เข้ามาอยู่ในทีม คืออันดับแรกหนึ่งเด็กทุกคนเราจะส่งเด็กให้ถึงเป้าความสำเร็จนั่นคือคือหนึ่งคุณต้องเรียนนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับจบการศึกษา สองแล้วเล่นกีฬาประสบความสำเร็จในระดับชาติเพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับครอบครัวและตัวเองได้นะครับตอนนี้ยกตัวอย่างได้เลยนะครับโสรยาพรหมล่าเนี่ยตอนนี้เปิดร้านอาอาหารนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิดนะครับร้านใหญ่ใครไปก็ ไปเที่ยวได้นะครับคือเราให้เลือก อว่า คุณมีใจ ที่รักกีฬาพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นบาสวอลเลย์กอล์ฟอะไรพวกนี้นะครับคือคุณต้องรักก่อนนะครับเข้ามาเนี่ย เราดูแลอย่างดีอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยตอนนี้มีรถไฟฟ้าผ่านหน้ามอแล้วปุ๊บเดียวการซ้อมการเดินทางอะไรมันก็ง่ายนะครับ ง่าย นะครับ ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับถ้าหากว่า ใครที่อยากจะส่งลูกหลานเข้ามาศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยที่ชอบในเรื่องของกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลวอลเลย์บอลกีฬากอล์ฟนะครับหรือกีฬาอื่นนะครับที่มีดีกรีระดับชาติระดับทีมชาติก็สามารถติดต่อเราได้นะครับที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับและหากว่า ใครอยากจะมาเรียนแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องของการเดินทางเพราะเรามีรถไฟฟ้าผ่านนะครับ ก็มาเรียนได้เรามีคณะมีสาขาให้เลือกเยอะแยะไปหมดนะครับเราปรับหลักสูตรให้ทันสมัยต่อ ต่อปัจจุบันนะต่ออนาคตนะครับตอนนี้เราเราเรื่องของอ่า วิทยาเขตนะครับเรามีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่ขอนแก่นนะครับซึ่งซึ่งสามารถที่จะ เรียนได้ทั้งสองที่ ซึ่งเราก็เอาใช้อาจารย์จากที่บางเขนเนี่ยแหละครับอ่าก็ไปสอนนะครับก็ไปสอนให้ความรู้และช่วงนี้ยิ่งไม่ลำบากนักเพราะว่าสอนออนไลน์นะครับก็สามารถสอนที่กรุงเทพไปถึงขอนแก่นได้ไปถึงชลบุรีได้นะครับอันเนี้ย ทำให้ช่องทางในการศึกษาของเด็กๆหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวนมาเรียนกันที่ศรีปทุมครับ ขอบคุณครับ